สวัสดีครับนะครับสวัสดีผู้ที่ใฝ่หาความรู้นะครับอยากสิดีดพิณเป็นสุผู้สุคนนะครับเมื่อนี้ก็สิมาแนะนำนะครับเป็นวิธีการ ฝึกดีดพิณนะครับผู้ลงคนสงสัยว่า นะครับ <coughs> ซื้อพิณมาแล้วนะครับ <laughs> เฮ็ดจังใดก่อนนะครับอันดับแรกนะครับ อันดับแรกนี่เมื่อซื้อพิณมาแล้วนะครับเฮากะ นะครับต้องตั้งสายให้ได้ก่อนนะครับมื้อนี้สิมาแนะนำตั้งแต่วิธีฝึกตอนแรกจนว่าฮอดฝึกเพลงนะครับในคลิปเดียวนะครับจบเลยนะครับเป็น ลายที่ยกตัวอย่างมื้อนี้นะครับแต่ว่าสิเป็นลายเตยโค้งนะครับสิอธิบายทั้งเบิดเลยนะครับเนาะ อ่ะเมื่อได้พิณมาแล้วเฮาแกะออกจากกล่องหรือว่าเฮาไปซื้อมานะครับเฮาต้องตั้งสายให้ได้ก่อนนะครับสายหนึ่ง เสียงมีนะครับสายหนึ่งนี่เสียงมี นะครับเสียงมีถ้าเฮามีแอปพลิเคชันเฮาก็โหลดมาเลย tuner กีตาร์ นะครับให้ขึ้นเป็นสีเขียวๆนะครับ นะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับเนาะ อ่าสายสองนี่เสียงลา นะครับสายสองเสียงลา นะครับ หรือว่าเสียง เอ สาม สายหนึ่งนี่สิเป็น เอ สี่ ถ้ามันเฮาโหลดแอปพลิเคชันตัวนี้มานะครับเนาะแล้วก็ต่อมาสายสาม สายสามจะเป็น อี สาม นะครับแล้วก็ให้มัน อยู่ตรงกลางมันเดี๋ยวจะเป็นไฟสีเขียวๆนะครับมองนี่ ถ้าแม่นว่ามันบ่เป็นสีเขียวแสดงว่ามันยังบ่ทันได้หรือว่ามันยังเป็นสีเหลืองอยู่นะครับ นะครับพอได้แล้วนะครับเฮาลองดีดลงเบิ่งมันคือของผมบ่ นะครับ นะครับให้เสียงมันกล่อมกันแบบนี้หรือว่า ผู้ใด นะครับบ่รู้สิ มีแอปพลิเคชันหรือเปล่าหรือว่าโหลดบ่ได้ นะครับแนะนำนะครับสายหนึ่งนี่ตั้งเป็นเสียงมีเคียงสายหนึ่งให้ได้ก่อนนะครับ แล้วสายสองสายสามถ้าบ่ใส่แอปตั้งล่ะนะครับถ้าบ่ใส่แอปตั้งนะครับสายที่สองเฮาก็นับมาเลยอันนี้พิณสามสายสิบห้าเฟต นะครับนับมาเลยก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าช่องที่ห้าของสายสองเฮากดลงไป นะครับดีดช่องอ่าดีดสายสองมาหาสายหนึ่ง นะครับมันจะเป็นเสียงเดียวกับสายหนึ่งก็คือเสียงมีนะครับเนาะ <coughs> ต่อไปนะครับ แล้ว พอมันได้มันก็สิเป็นลามี นะครับพอมาสายสาม สิตั้งสายสามมาหาสายสองเฮากดช่องไหนเฮาก็นำมา หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับกดช่องที่สี่นะครับ ให้มันเป็นเสียงลาคือกัน นะครับให้เป็นเสียงลาคือสายสองนะครับ นะครับเมื่อได้แล้วนะครับบัดนี้เราต้องจำให้ได้นะครับเส้นหนึ่งสิอยู่ทางล่าง เส้นสองอยู่กลางเส้นสามอยู่ถึงผู้ลงคนนะครับจากลูกศิษย์ลูกหามาเรียนนำผู้ลงคนสับสนนะครับไปว่าสายสามเป็นสายหนึ่งบอแมนนะครับเนาะต้องจำให้ได้จำให้แม่นว่า สายเสียงต่ำนี่คือสายสามนะครับแล้วก็สายกลางสายสองแล้วมาสายหนึ่งอยู่ทางล่างนะครับเนาะต่อมา เมื่อเฮาได้แล้วนะครับเฮาก็จำโน้ตให้ได้นะครับ สายสามนี่มี มีต่ำนะครับแล้วก็ช่องที่สามนะครับเป็นซอน นะครับจำให้ได้ซอนเวลาฝึกฝึกยังไงครับฝึก C เอ่อ C ดี C เทียก็ได้เป็น มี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 นะครับต่อมาแล้วก็เป็นซอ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 น นะครับต่อไปลานะครับลาเฮาสิมาเล่นสายสองครับบาทนี้นะครับเนาะเอาเฉพาะโน้ตที่จำเป็นที่เราจะต้องฝึกหัดฝึกดีดให้มันเป็นก่อนนะครับ ต่อมาสายสอง นะครับโน้ตตัวลา ลาลาสายเปล่านะครับ นะครับดีดลงขึ้นลงขึ้นเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับแล้วต่อมาทีนี่ที่อยู่ช่องสอง ทีที ที ที นะครับแล้วก็มาโดนะครับโดสิติดกันนะครับโด โด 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 นะครับต่อไปตัวเลนะครับ อ่าบัดนี้พอเลแล้วก็ไปมีนะครับ มี มีสายหนึ่งนะครับสายเปล่า มีแล้วก็ฟ้าครับแล้วก็ฟ้านี่จะเป็นช่องแรกครับว่าแม่นช่องสองช่องสองนี่เขาเอิ่นฟ้าชาบนะครับฟ้าช่องแรกนะครับฟ้า ฟ้าฟ้าฟ้า นะครับต่อไปซ้อนนะครับช่องที่สามสายหนึ่งนะครับ ซ้อนซ้อนซ้อน นะครับแล้วก็มาลา ลา ลาลาลา แล้วก็ทีนะครับ ช่องที่หนึ่ง อ่าสายหนึ่งช่องหานะครับเนาะ แล้วก็โดนะครับโดอันนี้สิเป็นโดสูงแล้วครับบัดนี้ นะครับแล้วก็เล แล้วก็มีนะครับเนาะ อ่ะเมื่อเฮาได้แล้วนะครับให้เฮาอ่าเว้าแล้วก็ พร้อมดีดนะครับหรือว่าท่องโน้ตไปน้ำแล้วก็ดีดไปน้ำนั่นแหละค่ะโน้ตประจำช่องโน้ตประจำชายประจำช่องประจำสายนะครับ ฝึกให้คล่องฝึกไปฝึกมาให้คล่องอ่ะมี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 ซอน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 ลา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 ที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 โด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  เลเลเล เร มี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 ฟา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  ซอนซอนลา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 ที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 โดโด มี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  เนี่ยครับให้เฮาจำตรงนี้ให้ได้ก่อนพอเฮาจำได้แล้วนะครับเฮาจังไปขึ้นอ่าลายง่ายๆที่เฮาอาจจะลองฝึกนะครับมื้อนี้ยกตัวอย่างมาเป็นอ่าลายเตยโขงนะครับ นะครับลายเตยโขงนะครับ เวลาฝึกนะครับเฮาต้องแยกให้ออกว่าตอนอ่ะ ลายเตยโขงสิเป็นลาซอนมีลาซอนโดลาซอนมีลาแม่นบ่ครับนะครับเฮาต้องแยกให้ออกว่ามันขึ้นเสียงต่ำหรือเสียงสูงนะครับ นะครับสิขึ้นลาหม่องสายหนึ่งถ้าเป็นเตยโขงนะครับอันนี้ถ้าผู้ใดบ่รู้อีหลีให้เฮาพิมพ์เข้าไปในอ่า Google หรือว่าพิมพ์เข้าไปใน YouTube นะครับพิมพ์ว่า ลาย เตยโขงนะครับมันก็สิขึ้นให้เฮาฟังเสียงให้เฮาฟังเสียงนำเด้ครับนะครับก็คือจำเสียงให้ได้นะครับโน้ตก็สิเป็นลา นะครับลาซอนมีลานะครับ ฝึกแรกๆถ้าผู้ใดอยากเป็นเร็วๆเลยหรือว่าผู้ใดอยากพัฒนาแป๊บเดียวเป็นแป๊บเดียวยาวได้นะครับ ต้องแนะนำให้ฝึกแบบว่าดีดลงขึ้นไปสลับกันไปเลยนะครับโน้ตอันแรกก็สิเป็นลา ซอนมีลานะครับอันนี้เล่นสายหนึ่งนะครับ ลา ซอนมีลา นะครับต่อไป ซอนโดลา ซอนมีลานะครับสังเกตบ่ครับมือขวาของผมนี่ สิอยู่สลับกันอยู่ตลอดนะครับ ลา ซอนมีลา ซอนโดลา ซอนมีลานะครับ โดมองนี่แนะนำให้เอานิ้วก้อยเพราะว่ามันอยู่ไกลเฮาสิบ่ได้สิบ่ต้องขยื่นมือนะครับให้เฮาให้ใส่นิ้วให้เอ่อเพียงพอหรือว่าใส่นิ้วให้ได้ทุกนิ้วนะครับอันนี้สิเป็นสองรอบมันก็สิเป็น ลา ซอนมีลา ซอนโดลา ซอนมีลา ลา ซอนมีลาซอนโดลา ซอนมีลา นะครับต่อไปนะครับเนาะ ก็สิเป็นซอนมี เลโดมี เลซอนมี เลโดลา นะครับ ซอนมีเลโดมี เลซอนมี เลโด ลา นะครับ อันนี้รอบเดียว แต่ว่าเฮาเฮาฝึกให้คล่องไปทีละวรรคทีละวรรคนะครับ ซอนมี เลโดมี เลซอนมี เลโดลา นะครับ เมื่อเฮาคล่องแล้วเฮาก็ไปอ่าต่อไปนะครับ เพื่อสิเป็น โด เลมีเลโดซอลลา โดเลมีเลโดซอลลา นะครับ อันนี้เวลาฝึกอ่ามือดีดก็คือกันนะครับเฮาบ่ต้องดีดให้มันห่างสายหลาย ให้เฮาดีดก็อยู่อ่าลงขึ้นอยู่ใกล้ๆสายนี่แหละให้เฮาบังคับบังคับมือเจ้าของให้ได้นะครับ เมื่อเวลาเฮาฝึกแบบนี้ได้แล้วนะครับเฮาก็ต้องมาลองเฮ็ดให้มันม่วนเบิ่งนะครับเฮาก็สิเป็น ลา ซอนมีลา ซอนโดลา ซอนมีลา นะครับ ลาซอนมีลา ซอนโดลาซอนมีลา ซอนมี เลโดมี เลซอนมี เลโดลาโดเรมีเลโดซอนลา โดเรมีเลโดซอนลา นะครับ อันนี้หม้องเวลาเฮาสะบัดเวลาเฮากอปิกนะครับ หรือว่าเฮ็ดให้มันเร็วๆเฮ็ดจั่งใดนะครับ พื้นฐานมันก็แค่นะครับเฮาดีดลงดีดขึ้น แต่ว่าเฮาจะต้องดีดเร็วๆ อันนี้ผู้ที่ฝึกใหม่บ่เป็นแน่นอน เฮาจะต้องเล่นซุมื้อบายทุกมื้อครับผมนะครับ จับซุมื้อบายซุมื้อเดี๋ยวก็เป็นนะครับ ก็คือให้ให้ฝึกอยู่แบบนี้ ให้เฮาดีดลงดีดขึ้นให้จนเป็นนิสัยนะครับ จนเป็นนิสัย นี่ครับ ให้เฮาฝึกจนกว่ามันสิคล่องพู้นล่ะครับ แนะนำมื้อละห้าถึงสิบนาทีก็ยังดีที่ว่าฝึกสายเปล่าบ่ต้องกดโน้ตนะครับ เนี่ยครับให้เฮาฝึกแบบนี้ นะครับ แป๊บเดียวเป็นนะครับ ผมว่าถ้าทุกเฮาฝึกคนเฮานี่ได้รับการพัฒนาทุกๆมื้อนะครับ อย่างเช่นการกินข้าวนะครับเฮากินข้าวทุกๆมื้อนะครับเฮาก็สิรู้สึกว่าโตเฮาสิใหญ่ขึ้นไปหน้านะครับ เฮาดีดพิณคือกัน หรือว่าเฮาเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เมื่อเฮาเฮ็ดทุกๆมื้อทุกๆมื้อนะครับ มันก็สิอ่าค่อยๆสะสม ค่อยๆอ่าพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับผู้ที่อยากที่ฝึกดีดพิณ นะครับ อย่าขี้คร้านนะครับ มื้อใดขี้คร้านก็ต้อง ฝึกให้ได้ มื้อใดขยันก็ต้องฝึกให้ได้หลายกว่ามื้อที่ขี้คร้านนะครับนะครับ ปัจจัยสำคัญก็คือฝึกทุกมื้อครับนะครับ ฝึกทุกมื้อฝึกซ้อมทุกมื้อเดี๋ยวมันก็ได้เองนะครับ ผู้ใดมักฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำงานนะครับเนาะหรือว่าผู้ใดสนใจสิเรียนพิณออนไลน์นะครับ เป็นคอร์สออนไลน์นะครับ มีวิดีโอสอนตั้งแต่ขั้นตอนพื้นฐานง่ายๆฮอดยากนะครับเนาะบ่มีพื้นฐานก็เรียนได้หรือว่าผู้ใดมีพื้นฐานแล้ว เอ๊ะมันคือยาวบ่ได้เนาะนะครับ ลองกลับมาลงเรียนคอร์สสอนดีดพิณออนไลน์ของผมเบิงนะครับ เพื่อที่ว่าสิไปพัฒนาต่อยอดนะครับ ผมว่าโอ้สุดยอดนะครับคลิปนี้ <laughs> นะครับหรือว่าคอร์สนี้นะครับ เพราะว่านักเรียนในคอร์สมีมากกว่า สามร้อย กว่าคนแล้วนะครับ ที่สมัครเรียนมากะขอบพระคุณทุกทุกคนหลาย ๆนะครับที่อ่านะครับสนับสนุนแล้วก็ที่สนใจเรียนพิณนะครับซอยกันอนุรักษ์ ศิลปะวัฒนธรรมอีสานนะครับให้อยู่ ควบคู่กับโลกเข้าไปนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ พบพ้อกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ